สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นวิชาจริยะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ความกตัญญูกตเวทีนะครับ เป็นเครื่องหมายแสดงถึงบุคคลที่เป็นคนดีนะครับ กตัญญูนั้นหมายถึง รู้คุณระลึกถึงคุณของผู้มีพระคุณ ส่วนกตเวทีนั้นหมายถึง การตอบแทนบุญคุณ การปฏิบัติตนตอบแทนผู้มีพระคุณนะครับ ผลดีของการปฏิบัติตนเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ เพื่อให้ชีวิตเรามีคุณค่าท่ามกลางความเจริญด้านวัตถุ เป็นคนที่มีแต่คนรักใคร่ชอบพอนะครับ อยากคบค้าสมาคมด้วย มีคนยกย่องสรรเสริญ จึงควรปฏิบัติตนเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที โดยรู้จักเห็นคุณค่า สำนึกถึงผู้มีพระคุณ และรู้จักตอบแทนผู้ที่มีพระคุณนั้นนะครับ นักเรียนควรมีความกตัญญูต่อบุคคลและสิ่งต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ต่อบิดาและมารดา สอง ต่อครูและอาจารย์ สาม ต่อญาติพี่น้องและมิตรสหาย สี่ ต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ห้า นะครับ ต่อสังคมและประเทศชาติ หก นะครับ จากความรักความผูกพันของพ่อแม่ ได้เป็นสายใยสัมพันธ์ให้ชีวิตของนักเรียนได้กำเนิดมา พ่อแม่ให้ชีวิตแก่เรานะครับ เจ็ด นะครับ แม่ต้องทนทุกข์ทรมานมากนะครับ กว่าจะตั้งท้องและให้กำเนิดชีวิตลูกมาได้ อีกทั้งยังถนอมเอาใจใส่เลี้ยงดู ลูกเติบใหญ่เจริญวัย แปด นะครับ ด้วยความรักและความปรารถนาจะให้ลูกมีความเป็นอยู่ที่ดีงาม มีอนาคตที่ดีนะครับ เก้า ชีวิตลูกเป็นดั่งดวงใจ พ่อแม่เฝ้าเป็นห่วงเป็นใยเสมอ ไม่ต้องการให้ลูกเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ จะอยู่ในสายตาและดวงใจของพ่อแม่ที่เฝ้าห่วงใยอยู่เสมอนะครับ สิบ นะครับ ไม่มีใครจะเป็นหลักชีวิตของลูกได้เท่าพ่อแม่นะครับ สิบเอ็ด เพื่อทดแทนพระคุณของพ่อแม่ลูกจะต้องประพฤติปฏิบัติดังนี้นะครับ เชื่อฟังคำสั่งสอนคำแนะนำและอยู่ในโอวาทของท่าน ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและภาคเพียรพยายามจนสำเร็จ เอาใจใส่รับผิดชอบช่วยงานบ้านเพื่อแบ่งเบาภาระของท่านด้วยนะครับ สำหรับวิชาจริยะในสัปดาห์นี้ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ